รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผ้าปาเต๊ะหรือบาเต๊ะนั้น เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อผ้าชนิดหนึ่งที่มีวิธีการทำโดยใช้เทียนปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสี หรือบางคนอาจรู้จักกันดีในชื่อผ้าบาติก แต่สิ่งที่ต่างกันคือลวดลายของผ้า ถ้าผ้านั้นมีลวดลายที่สวยงามซับซ้อน ตั้งแต่สองลายขึ้นไปบนผ้าผืนเดียว จะนิยมเรียกผ้าชนิดนั้นว่าผ้าปาเต๊ะ สำหรับความโดดเด่นของผ้าปาเต๊ะของกลุ่ม แตกต่างจากผ้าปาเต๊ะทั่วไปตรงที่ ทางกลุ่มจะมีการประยุกต์ดัดแปลง โดยการใช้การปักลูกปัดลงไปบนผืนผ้า ทำให้ผ้าดูโดดเด่นมีลวดลายมากขึ้น เวลาซักลูกปัดจะไม่หลุดร่วงออกมา เวลาสวมใส่จะมีความแวววาว โดดเด่นขึ้นกว่าผ้าปาเต๊ะแบบเดิม
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับนางนยนาจำเนียน ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดระนองนะคะ วันนี้ได้ลงตรวจเยี่ยมกลุ่มการปักผ้าถุงปาเต๊ะค่ะ
สำนักงานกศนจังหวัดระนองนะคะก็ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดรกนกวรรณวิลาวัลย์ ในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดระนองนะคะซึ่งการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพตอนนี้สำนักงานกศนจังหวัดระนองนะคะเราได้ปรับหลักสูตรให้มีความทันสมัยให้ตอบโจทย์ของสังคมในปัจจุบันโดยใช้รูปแบบของการจัดการศึกษาออนไลน์มีการให้ความรู้ในเรื่องของ การค้าออนไลน์ทักษะทางด้านดิจิทัลนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบันนะคะในวันนี้นะคะดิฉันอยากจะแนะนำกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มที่มีสินค้า ได้รับการคัดเลือกเป็นสินค้าพรีเมียมของจังหวัดระนองนะคะอันนี้ก็คือการปักผ้า ปาเต๊ะเป็นผ้าถุงนะคะเป็นผ้าถุงเป็นสินค้าพรีเมียมซึ่งได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการของกศนจังหวัดระนองนะคะกลุ่มนี้นะคะทราบว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งกศนจังหวัดระนองได้เข้ามาดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ ทักษะอาชีพในเรื่องของการปักผ้าด้วย ลูกปัดแล้วก็ด้วยคริสตัลนะคะวิทยากรของเราก็มีความรู้มีความชำนาญ จากการติดตามกลุ่มของกศน.อำเภอเมืองนะคะก็ทราบว่ากลุ่มนี้นะคะสินค้าตัวนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยนะคะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับสมาชิกกลุ่มเป็นทั้งอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริมให้กับสมาชิกกลุ่มได้อย่างมากมายนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า ให้กับกลุ่มนะคะปกติเป็นผ้าถุงธรรมดานะคะเราก็อีกราคาหนึ่งพอเราเพิ่มมูลค่าโดยการที่ปักลายปักผ้าโดยใช้ วัตถุดิบที่บอกกันนะคะก็คือลูกปัดกับคริสตัลนะคะทำให้มูลค่าของสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะคะ นโยบายตรงนี้ที่จะที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ตอบโจทย์ ของพื้นที่ได้ที่ดิฉันนำเรียนในเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์ทางด้าน การแต่งกายของคนระนองนะคะ ใส่ผ้าถุงปาเต๊ไปแล้วเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนทาง อันดามันนะคะในการที่จะแต่งกายด้วยด้วยตรงนี้แล้วก็สินค้าตรงนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดท่านวิทยากรท่านสมาชิกกลุ่ม ทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นและก็กลุ่มนี้ก็มีความเข้มแข็งได้รับการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินงานในเรื่องของทางด้านองค์ความรู้นะคะจากกศน.อำเภอเมืองเป็นอย่างดีแล้วก็ ในฐานะที่อยู่กศน.จังหวัดนะคะก็ เราก็จะส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มให้มีความเข้มแข็ง ในอนาคตต่อไปนะคะเพราะว่ากลุ่มตรงนี้นะคะ ถ้าสินค้าสามารถที่จะเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้มีความมั่นคงทางด้านอาชีพถือว่าเราประสบความสำเร็จและก็สามารถที่จะตอบสนองนโยบายในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนได้ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่ว่าในฐานะของกศน.จังหวัดเราจะต้องปรับปรุงหลักสูตรปรับปรุงรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนให้มีความทันสมัยและก็สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในกลุ่มนี้ต่อไปขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้บริหารวิทยากรและก็สมาชิกกลุ่มที่ตั้งใจมุ่งมั่นในการที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปค่ะ
ดีค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็มาพบกับท่านผอ.กศน.อำเภอเมืองระนองนะคะผอ.วัฒนาพรหมบางยวนนะคะวันนี้ก็จะมาสอบถามท่านผอ.นะคะเกี่ยวกับวิธีการจัดตั้งกลุ่มนะคะว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะก็ ก่อนอื่นนะคะต้องขอแนะนำก่อนว่ากศน.อำเภอเมืองระนองเนี่ย มีความสนใจนะคะแล้วก็ สนับสนุนนะคะโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะคะให้เป็นให้ผ้าปาเต๊ะเนี่ยนะคะเป็นสินค้าพรีเมียมของกศนอำเภอแล้วก็ ผ้าปาเต๊ะเนี่ยได้รับรางวัลนะคะเป็นสินค้า พรีเมียมในระดับภาคใต้นะคะเราก็ได้สนับสนุนงบประมาณนะคะเพื่อที่จะให้ต่อยอดโครงการนี้นะคะแล้วก็ให้ ชาวบ้านนะคะมีรายได้ที่ให้ทุกทุกคนนะคะที่มีความสนใจมีฝีมือมาทำงานตรงนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับพี่กันดานะคะ ท่านวิทยากรคนเก่งของเรานะคะ ซึ่งท่านก็ได้เป็นวิทยากรปราชญ์ชาวบ้านของกศนตำบลเขานิเวศนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะทราบว่าพี่กันดามีวิธีการจัดตั้งกลุ่มอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ จากการที่ว่าผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่ก็ จะว่างงานนะคะ บางทีก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกันก็เลยว่า ชวนกันมาปักผ้า ตอนแรกเริ่มแรกของการรวมกลุ่มเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากสักนิด เพราะต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่า มันยากนะคะ การปักผ้าใหม่ๆเนี่ยเราก็อย่าปักไม่สวย แล้วทำให้เราเนี่ยมีความท้อ แต่พอได้ ได้กศน ตำบลเขานิเวศเข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็ทำให้มันเกิดความยั่งยืนก็คือต่อเนื่องทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็ได้เกิดชิ้นงานและได้พัฒนาของชิ้นงานเนื้องานออกมาเยอะนะคะ
เอ่อแล้วพี่กันดามีวิธีการทักษะในการปักผ้าถุงอย่างไรบ้างคะ
เริ่มแรกนะคะ น้องๆเขาเนี่ยค่ะ ก็จะปัก แม้กระทั่งตัวเองนะคะ ตอนแรกก็บอกว่าเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะสนเข็ม การสนเข็ม การร้อยลูกปัด เพราะลูกปัดเนี่ยจะเม็ดเล็กมาก และทำไงที่เราเนี่ยจะสนเข็มได้ เราก็มีเทคนิคการเรียนรู้ไปตลอดนะคะ เริ่มแรกเราก็จะปักแค่ขอบขอบเดินเส้นอะไรให้ให้ให้รู้ว่าปักอ่ะเป็นงานปักนะคะ ต่อมาในเมื่อความต่อเนื่องของของโครงการของกศนที่จะผลิตชิ้นงานของ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าชิ้นงานของในตำบลให้คนว่างงานเข้ามามีรายได้เสริมนะคะ ก็จะมีการเพิ่มทักษะของการปักผ้าขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นชิ้นงานผืนแรกๆของของ สมาชิกนะคะ ซึ่งเป็นของนางประหยัดลิ่มบุญสูงนะคะ ก็จะ ก็จะเห็นว่าการพัฒนาของเขาเมื่อเขาเมื่อก่อนเขาก็อยากแค่ปักริมริมสามเม็ดเดินเส้นแค่สามเม็ดใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็คือเน้นที่ดอก เน้นที่ความอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผืนผืนแรกของของอีกคนนึงอะค่ะ นะคะ เนี่ยเดี๋ยวของคนที่นั่งปักอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นผืนแรกๆของเขาเนี่ยค่ะ ความอ่อนหวานความอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยนอกจากความอ่อนหวานความละเอียดแล้วเนี่ยเขายังได้มูลค่าจากที่เราเคยขายผืนแปดร้อยหรือว่าพันพันสองพันสามเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสามพัน สามพันห้าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันจะเพิ่มความอ่อนหวานของ ของเอ่อชิ้นผ้านะคะจากผ้าชิ้นหนึ่งสองสามร้อยบาทเนี่ยกลายมาเป็นสองสามพันบาทเนี่ยมันถึงจะใช้เวลาแต่เราก็ใช้เวลาว่างที่มันเป็นประโยชน์นะคะไม่ได้ไม่ได้ว่าพอพอเราว่างงานเราก็จะมาหยิบปัก และกรณีที่สำคัญนะคะคือได้ความสุขมากๆในการได้สมาธิได้ความสุขนะคะแล้วก็ได้ได้มูลค่าเพิ่มได้รายได้เพิ่มจากจากการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
อ่าแล้วพี่การดามีวิธีการที่จะ นำสินค้านี้ออกจำหน่ายหรือว่าขายยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เน้นการขายนะคะในระยะแรกเนี่ยเราไม่ได้เน้นการขายเลยเราปักสำหรับตัวเองนี่ยังมีเป็นเกือบยี่สิบถุงอ่ะมียี่สิบชุดนะคะเราจะใส่กับย่าหยาบ้าบ่าเงี้ยนะคะเอ่อพอเราปักมากๆเนี่ยเขา หน่วยงานต่างๆเนี่ยค่ะเหมือนเอ่อวชชวิทยาลัยชุมชนเนี่ยก็ซื้อสีม่วงสีม่วงอ่อนๆเนี่ยสวายพระเทพนะคะแล้วก็จะมี คุณลิ้นเคียงเลอย่างเงี้ยบดินทร์รีสอร์ทอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นเนื้องานเนี่ยเขาเห็นชิ้นงานเขาก็จะซื้อไปนุ่งนะคะเขาก็จะปากต่อปากแล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีกศนอีกแหละค่ะก็เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการทำสินค้าออนไลน์หรือว่าอะไรนะคะเขาเรียกอะไรเนาะไม่ค่อยเก่งนะเรื่องนี้ เอ่อก็ตั้งกลุ่มอะค่ะเป็นกลุ่มแบ่งปันด้วยรักเอ่อกลุ่มผ้าปักสารรัก กลุ่มผ้าปักแบ่งปันด้วยรักสารรักเมืองระนองอะค่ะเนี่ยค่ะก็จะจะเป็นกลุ่มนี้ค่ะเราก็เฟซนี่ก็จะไปทั่วหมดแล้วเขาก็จะมาตามเฟซว่าเออ มาหาผ้าปักของของกลุ่มนี้ค่ะ แต่เว้นว่าเขาก็มาซื้อถึงที่เลยอะค่ะมาตามหาว่ากลุ่มนี้อยู่ตรงไหนแล้วเขาก็มาซื้อไปสองผืนอย่างเงี้ยค่ะสองผืนก็หกพันเนี่ยเงินหกพันก็ได้แล้วนะคะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันจะได้มูลค่าเพิ่มมูลค่าค่ะ นะคะนอกจากว่าได้มูลค่าได้ความสุขแล้วมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆตัวเองก็กลายผันตัวเองมาเป็นวิทยากรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเราได้แบ่งปันกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ได้สวยเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผู้หญิงเนี่ยจะเน้นความสวยเป็นหลักใช่ไหมคะความอ่อนหวานความเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือจังหวัดระนองเนี่ยเขาจะจะหันมาอนุรักษ์ การอนุรักษ์ ชุดพื้นบ้านของจังหวัดระนองนะคะก็จะเป็นบ้าบาย่าหยาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกับนุ่งกับผ้าสิ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราดูดูเรียบร้อยแล้วก็ดูเด่นนอกจาก นุ่งธรรมดาแล้วใช่ไหมคะก็จะเด่นไปไหนก็จะมีคนมองเออสวยนะสวยนะจะมีคำชมมาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเราเน้นที่ความสุขอะค่ะ
ค่ะแล้วพี่การดามีวิธีการเก็บรักษาผ้าถุงยังไงบ้างคะ
นะคะ นอกจากเราเราซื้อไปใช้แล้วนะคะเราก็ต้องถนอมเพื่อให้ยืดอายุการใช้งานนะคะแล้วก็การเก็บรักษาเนี่ย จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะพับได้ถ้าเราพับมันก็จะเป็นรอยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเราก็ต้อง อย่างนี้ค่ะใส่ไม้หนีบไว้แล้วก็ เวลาเราจะใช้เราก็มารีดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน้ำหนักของลูกปัดก็อาจจะทำให้ให้ผืนผ้าเนี่ยย่อนไปแบบเป็นริ้วอะค่ะเป็นริ้วแต่ก็เรามารีดเขาจะคงสภาพเดิมนะคะแล้วเวลาเราซักนะคะก็กัดเอาออกข้างนอกออกเอาข้างในนะคะเอาข้างในออกข้างนอกเพื่อ จะใส่เครื่องปั่นก็ได้นะแต่เนี่ยตัวเองเนี่ยใส่เครื่องปั่นเพราะว่าตัวเองทำเองก็เลยไม่ค่อยปานปานนีตเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะรักษาเนี่ยเราสมควรที่จะซักมือค่ะกลับกลับมาแล้วก็ขยำขยำน้ำแล้วก็ตากไม่บิดนะคะไม่บิดแล้วเวลารีดก็คือรีดด้านในรีดด้านนอกได้เป็นบางครั้งเพราะว่าเตารีดความร้อนนี่จะทำลายลูกปัดนะคะก็รีดได้เป็นบางครั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถรีดได้ทั้งข้างนอกและข้างใน นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเราปักก่อนแล้วเราถึงจะมาติดผ้ากาวมันจะไม่ไม่ไม่กระทบกับไอ้นี่ค่ะเตารีดปลายเตารีดนะคะก็คือเราจะรีดอย่างสบายเลยอะรีดได้ตามสบายนะคะแล้วเอ่อ อายุการใช้งานก็นานด้วยอะค่ะ นานกว่าผ้าที่ว่าเราปักโดยที่ว่าเราติดผ้ากาวก่อนแล้วเอามาปักแต่อันนี้เราได้พัฒนานะคะเมื่อก่อนเราก็ติดผ้ากาวก่อนแล้วก็เอามาปักแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่อะค่ะเราปักก่อนแล้วค่อยไปติดผ้ากาวอะค่ะ เอ่อเว้นระยะก็คือว่ามันสั้นเข้ามันสั้นเข้านะคะเราไม่ต้องติดสองครั้งไม่ต้องติดผ้ากาวสองครั้งนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่การดามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ปัจจุบันผ้าปาเต๊ะของทางกลุ่มเป็นที่ต้องการของผู้คนเป็นอย่างมาก ด้วยลวดลายที่ไม่เหมือนใคร วิธีการปักซึ่งไม่ค่อยมีคนทำมากในผ้าแบบนี้ เลยกลายเป็นผ้าถุงแบบใหม่ที่คนต่างก็ให้ความสนใจ